แกเดทกับผู้ชายก็เหมือนกัน ถ้าแกไม่เคยเรียกร้อง ไม่เคยขออะไรเลย ไม่เคยมีเป้าหมาย มันหน้าที่ผู้ชายไหมที่จะมาบอกแกว่าเออ แกควรจะเรียกร้องบ้างนะ แกควรจะมีเป้าหมายในชีวิตบ้างนะ แกควรจะเดทแบบมีเป้าหมายนะ แกควรจะขออะไรจากชีวิตกูบ้างนะ มันไม่ใช่หน้าที่ผู้ชาย มันหน้าที่ตัวแกเองที่ต้องรู้คุณค่าตัวเอง ต้องรักตัวเอง ต้องมีเป้าหมาย เวลาแกไปเดทแกต้องมีเป้าหมายไปในหัวว่าโอเค ฉันเป็นผู้หญิงไทยนะ ฉันอยากไปเมืองนอก วันนี้เราจะมาคุยกันว่าการที่ผู้หญิงเราอะไปเดทหรือว่ามีความสัมพันธ์หรืออะไรเงี้ยแกรู้ไหมว่าเราไม่แล้วแกคิดว่าผู้ชายไม่สังเกต ผู้ชายไม่รู้เรื่องไม่อะไรเลยนะ อย่านะ ผู้ชายฉลาดกว่าแก ฉันจะบอกให้ แกอย่าคิดว่าผู้ชายไม่รู้อะไร ผู้ชายมันคิดไปไกลกว่าแก ผู้ชายมันไม่โอ้ยเอาความรักเอาความลำบากมาพิสูจน์ความดีเอาความดีมาพิสูจน์ความรัก ผู้ชายมันไม่ได้เป็นอย่างนั้นเว้ยสาว มันสังเกตแกมากกว่าที่แกคิด ฉันจะบอกให้ โดยเฉพาะแกถ้าแกเดทสายฝอ แกอยากเดทผู้ชายรวยผู้ชายมีเงินความคิดเขาฉลาด ไม่งั้นเขาคงไม่รวยขึ้นมาหรอกเขาจนกว่าจนงอกแงกอยู่นั่นแหละ เพราะฉะนั้นฉันจะบอก ห้า วิธีที่ผู้หญิงเราพลาดและไม่รู้ ห้า วิธีที่พลาดและไม่รู้ว่าผู้ชายเขาสังเกตแกอยู่ สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกับเบนซ์อีกแล้ว วันนี้เพื่อนคุยสายฝอหรือว่าจะเป็นเพื่อนคุยเรื่องความรักก็แล้วแต่ วันนี้ฉันจะบอกบอกความผิดพลาดของผู้หญิงเรา ห้า ข้อ ที่เราทำไปเลยเราที่เราวายทำไมวันนี้ลิ้นพันยังไม่ได้กาแฟหรือไง เพิ่งมาส่งลูกเสร็จ โดยที่เราไม่รู้ว่าผู้ชายเขาสังเกตเราอยู่และ ห้า ข้อนี้ที่แกทำพลาดแล้ว มันจะย้อนกลับมาทำร้ายตัวเองย้อนความสัมพันธ์แกมากๆฉันอยากให้แกฟังให้จบทุกข้อเพราะมันคือเรื่องจริง แก อยู่ในระดับ อยู่เหมือนที่แบบเวลาฉัน dating แล้วผู้ชายบอกว่า you out of my league you out of my league ก็คือเกินระดับเกินไป เกินระดับเกินไป เวลาแกไปเดทผู้ชาย นี่ฉันให้ดูอยู่ผู้หญิงประเภทนะ คนดีกับคนไม่ดีนะ นี่คนที่หนึ่ง กับคนที่สองโอเค คนที่หนึ่งกับคนที่สองนะ แกให้ดูนะ โอเค เดี๋ยวฉันวาดก่อน โอเค โอเค อันดับสองนะก็คือว่า ข้อที่สอง แกมีมาตรฐาน มี standard ของแกหรือเปล่า ข้อที่สองแกมีมาตรฐาน standard ของแกหรือเปล่า เพราะอะไร เวลาแกไปเดทกับผู้ชาย โอ๊ยเจอคนไหน เจอคนเดียวเดทคนเดียวฉันบอกแกตลอดเลย เดทเป็นร้อยเดทเป็นพันไปเลย แต่อย่าไปนอนกับเขา อย่างข้อที่สองแกมี standard ของแกหรือเปล่า อย่างคนที่หนึ่งเป็นไง out of his league หรือเปล่า คือแบบ แกรักตัวเอง แกมีความมั่นใจ แก แก confident ในตัวเองหรือเปล่า สมมติว่าแกเดทนะ แกเดทผู้ชายหลายคนมากอย่างที่ฉันแนะนำแกไปเดทให้เป็นร้อยเลย แต่อย่าไปนอนกับเขานะ เดทเดทเดทเยอะๆ เป็นไง แกมีมาตรฐานมี standard ของแก ไอคนนี้มันไม่สูง ไอคนนี้มันไม่หล่อ ไอคนนี้มันไม่รวย อ๋อ ฉันออกไปกินข้าวกับแกใช่ไหม แกไม่เปิดประตูให้ฉันใช่ไหมอ้าว ตายไปเลยมึง เป็นเพราะอะไร เพราะมึงมีตัวเลือกอีกเยอะ มึงไม่ต้องแคร์ มึงมีในสนาดโอเค ผู้ชายออกไปกินข้าว มึงให้กูหารเหรอ ไม่เอา เดี๋ยวต่อไปอนาคตกูแต่งงานกับมึงไป กูตายแน่ กูตายแน่ มึงใช้กูเลี้ยงลูก มึงใช้กูกวาดบ้าน มึงใช้กูถูพื้น มึงใช้กูทำทุกอย่างเลย แล้วมึงก็ให้กูช่วยทำงานหารบิลอีก อ้าว กูไม่เอา กูลบ กูลบ ลบ ลบออกเลย ไม่เอามึงเด็ดขาด เพราะอะไร เพราะมึงมีตัวเลือก มีตัวอื่นให้เลือกอีกเยอะ แล้วเป็นไง ถ้าแกออกไป ออกไปแล้วไม่เจอใครเลย มีแค่สองคน มีแค่สองคน และอีกคนนึงจน อีกคนนึงติดเกม โอเค อีกคนนึงจน งานการไม่ทำ broking มาก ก็คือถ้ามันทำงานทำการ มันยังมีอนาคต มันยังเห็นทางสว่าง แต่เนี่ยงานการไม่ทำ อีกคนนึงติดเกม เป็นไง มึงก็แทนที่จะแบบมี standard อยู่ตรงนี้แบบ มึงต้องทำงานนะ มึงต้องมีรายได้ประมาณนี้นะ มึงกับกูทำงานร่วมกันนะ แล้วมันจะมีชีวิตที่ดีขึ้นนะ ต่อไปอนาคตช่วยกันเลี้ยงลูกนะ มัน มึงเลือกได้ เป็นไง เนี่ยนะ ปีนึงมึงต้องไปวาเคชั่นกับกูสองรอบนะ ต้องไปเที่ยวกัน ต้องไปต่างจังหวัด ต้องไปต่างประเทศ ต้องไปนู่นไปนี่ เป็นไง มึงทำไม่ได้เหรอ รายได้มึงไม่พอเหรอ เลิก มึงไม่สูงเหรอ ไม่หล่อเหรอ เลิก มึงไม่นู่นไม่นี่เหรอ เลิก เพราะอะไร มึงมีตัวเลือก แต่พอมาตรงนี้เป็นไง มึงเจอแค่สองคน อีกคนนึง งานการไม่ทำ อีกคนนึงติดเกมเป็นไง มึงก็ standard มึงเป็นไง ก็จะลดลงมา มึงลดลงมา มึงเป็นยังไง มึงเป็นลงมา อืม เอาไม่เป็นไร เอาแค่ฉันไม่หวังเงินทองผู้ชาย ฉันเป็นคนดี ฉันเอาแค่คนที่รักฉันก็พอ <gasps> มึงตายไปเลยสาว มึงตายไปเลย เพราะอะไร มึงเอามันมา มึงทำอะไร อนาคตมึงเห็นอนาคตเลย ติดเกมคนนึง ไม่ทำงานทำการคนนึง ฉันเอาแค่ความรักก็พอ อืม สาว จำไว้นะสาว ถ้าใครที่มีความคิดนี้อยู่ว่าฉันเอาแค่ความรักก็พอ ฉันหาแค่คนที่รักฉันก็พอ มึงเอาความคิดนั้นออกจากหัวมึงเดี๋ยวนี้เลย มึงเอาออกจากหัวมึงให้ไวเลย ก่อนที่ฉันจะไปเคาะกระบาล บอกเลยฉันน็อกมึงแน่ เอาออกจากหัวให้ไวเลยสาว ไอ้ที่แบบฉันเอาแค่ความรักก็พอ ในโลกปัจจุบันหรือโลกอดีตก็ตาม ถ้าแกเอาความเป็นจริงนะ ไอ้ความรักมันไม่พอ มันไม่เคยพอเลย เอาความรักไป ความรักมันมีวันหมดอายุ มึงอยู่ไป มึงต้องไปช่วยมันทำงาน มึงต้องไปเป็น slave ให้มัน มึงต้องไปทำทุกอย่างให้มัน มึงไม่ต้องทำงาน มึงต้องไปเลี้ยงมัน ถามหน่อยความรักมันจะอยู่ตรงไหน มึงจะยังทนรักมันได้กี่วัน ว่าอันนั้นคือฆ่าตัวตายชัดๆเลย ฉันสอนแกเลย ไม่ได้สอนหรอกบอกนี่แหละ ว่าเป็นการฆ่าตัวตายทางอ้อมเลยอย่างนั้น ก่อนที่ความรักจะหมดอายุอ่ะ แกทำ ทำเพื่อตัวเอง รักตัวเองให้มากๆ ฉันบอกเลย ไอ้ความรักมันไม่ได้ช่วยแกตลอดรอดฝั่ง เอาไว้ง่ายๆ พวกที่เลือกความรักนะ มึงคิดสภาพว่ามึงวันไหนที่ expiration มาถึง วันที่ความรักหมดอายุมาถึง มึงอยากไปนั่งร้องไห้ข้างทาง โทรหาเพื่อนให้มารับ ร้องไห้ข้างป้ายรถเมล์ หรือมึงจะนั่งร้องไห้ที่ในธนาคารและดูตัวเลขในบัญชี <laughs> โอ้ ตัวเลขสวย ตัวเลขสวย <laughs> <laughs> ตัวเล็กสวย โอเคยังไปได้อยู่ นึกสภาพ นึกสภาพแกจะเอาแบบไหน แกจะเอาแบบไหน ฉันไม่ได้บอกให้แกต้องไปเกาะผู้ชายกิน ต้องเลี้ยงดูปูเสือแกทุกอย่าง แต่ระหว่างนั้นก็ทำงาน ก็สร้างอนาคตตัวเองไปในความเงียบแค่นั้นเลย แล้วผู้ชายสองประเภทนี้นะ ถ้าแกเกินระดับของมันไปเป็นไง มันจะกระตุ้น มันจะกระตุ้นแล้วมันจะทำเพื่อที่จะเป็นคนชนะ เพราะมันรู้ว่าถ้ามันไม่เป็นอย่างที่มึงต้องการ เอาเหมือนเวลามึงออกไปไหน มึงไม่เปิดประตูให้มัน ถ้ามึงไม่เลื่อนเก้าอี้ให้มันนั่ง ถ้ามึงไม่เลี้ยงข้าวมัน หรือมึงไม่ทำอย่างนี้ มึงไม่มามันไปเที่ยว มึงไม่พูดดีๆกับมัน มันทิ้งมึง มันกามึงทิ้งแน่ มันกามึงทิ้งแน่ มันมีตัวเลือกหลายคน ผู้หญิงคนนี้ไม่เอาคนนี้ มันพยายามที่จะเป็นคนที่ดีที่สุดในบรรดาตัวเลือกของแกเพื่อที่จะได้แกมา แกเข้าใจไหม ผู้ชายมันเป็นอย่างนี้ มันสัญชาตญาณนักล่า มันอยากเอาชนะ แกดูเกมแต่ละเกมดิ ชกมวยเอ่ย ฟุตบอลเอ่ย มึงคิดว่าแต่ละอย่างมันได้มาง่ายๆหรือแต่ละเกม ถามหน่อยผู้หญิงเราอะ ถ้าไม่ใช่แบบ advance จริงๆ อยากไปเป็นนักมวยไหมล่ะ ถูกไหม แต่สองคนนี้เป็นไง สองคนนี้เป็นไง มันสังเกตมึงแล้วว่ามึงอะไรก็ได้ มันก็ไม่ต้องทำอะไรเลย ผู้ชายมันจะทำทุกอย่าง ให้ ให้เขาเรียกว่าอะไรนะ มันจะทำทุกอย่างให้ได้มาโดยไม่ต้องลงทุน ถ้ามันรู้ว่าแกอะไรก็ได้ แล้วมันเป็นไง มันก็รู้ว่าแกไม่ได้มีตัวเลือก เพราะฉะนั้นมันแทบไม่ต้องทำอะไรเลย แล้วระหว่างที่มันไม่ทำอะไรเลยอ่ะ แกรู้ไหม มันก็ไปคบคนอื่นในสิ่งที่มันต้องการ เอาอะไรกับแกก็ได้ เพราะแกไม่ได้มีตัวเลือกมาก เพราะฉะนั้นมันไม่ต้องเปลี่ยนแปลงตัวเอง ไม่ต้องทำอะไรเลย แล้วใครที่เป็นคนผิด มึงแต่งงานกับผู้ชายไป แล้วทีหลังมึงก็มาบอกว่า โอ๊ย มันไม่เคยเปลี่ยนเลย มันไม่เคยดีขึ้น ผู้ชายเขาไม่เปลี่ยน เขาเป็นของเขาอยู่แล้ว เขาเป็นอย่างนั้นของเขาอยู่แล้ว มึงเปลี่ยนใครอะไรอะไรใครไม่ได้ เพราะฉะนั้นมึงต้องเปลี่ยนตั้งแต่ตัวเอง ตั้งแต่ความคิดตัวเองเลย ตั้งแต่เริ่มเดทแรกเลย ฉันบอกเลยผู้ชายเขาสังเกต ฉันบอกแกเลยผู้ชายเขาสังเกตนะ ควบคุมอารมณ์ตัวเองให้ได้ ข้อสอง ต้องมีมาตรฐาน มีตัวเลือก ทำให้ผู้ชายรู้ว่า I'm out your league นะ ฉันมีตัวเลือก ฉันมีมาตรฐานของฉัน แล้วก็ ข้อสาม แกเป็นคนใส่ซื่อหรือเปล่า เป็นคน เอาง่ายๆภาษาฉันเลยนะ ฉันอาจจะดูแรงไปโง่หรือเปล่า ใส่ซื่อในที่นี้ของฉันคือโง่หรือเปล่า มึงโง่เกินไปหรือเปล่า ผู้ชายพูดอะไรก็เชื่อหมด naive อะภาษาอังกฤษอะคือแบบ มึงเชื่อหมด blah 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 เอาตัวอย่าง ฉันเพิ่งเดินออกมาจาก จากโรงเรียนลูกเนี่ย จอดอยู่หน้าโรงเรียนลูกเพื่ออะไรเนี่ย เพื่อ เพื่อทำวิดีโอเนี่ย แกรู้ไหมถ้าฉันเดินออกมาแล้วฉันเจอผู้ชายแก่ๆรวยๆคนนึง แล้วฉันนำปากกาแท่งนี้หล่น ฉันทำปากกาแท่งนี้หล่น แล้วผู้ชายบอก oh my god ปากกาแท่งนั้นมัน limited ของโลก อันเนี้ยมันหาซื้อไม่ได้แล้วสีนี้มัน made ขึ้นมา one only one one of a kind เลย ขายฉันได้ไหมสี่หมื่น ฉันก็แบบ โอ้ยไม่ได้หรอก ปากกาเล่มนี้จะซื้อมาเอ่อที่ร้าน Dollar Tree เองนะ ที่ร้านยี่สิบบาทเองนะ มันมีเยอะมากเลยนะ จะไปซื้อให้ you แท่งหนึ่งเอาไหม หรือเอาไปเลยฟรีๆ เงี้ย มึงเข้าใจไหม แต่ขณะเดียวกันฉันบอก โอ้ you want it อ่าถ้า you ไม่ขายสี่หมื่นฉันให้แปดหมื่นโอเค เอา sold to you แปดหมื่นเอามาเลย แล้วฉันก็คิดในหัวฉันเป็นไง โอ้ยผู้ชายคนนี้มันง้อ แล้วมันก็ดูท่าทางรวย มันมีเงิน ทำยังไงต่อไป โอ้ย you แต่ฉันมีอีกแท่งหนึ่งนะ แท่งนี้ limited edition ดาราเขาใช้กัน ใครๆก็ใช้กัน เขียนออกมาเป็นสีดำสวยเส้นคมมาก ฉันให้ you แค่สองหมื่น you เอาไหมอ่า ผู้ชายเอา ต่อไปมึงมีอะไรอีกในตัวมึงอ่ะยางลบมีกลิ่นหอมมึงลบปุ๊บหอมปั๊บมันดูมันดีอย่างงี้มัน limited edition ของโลก you ซื้อไหมอีกสามหมื่นขายเป็นเพราะอะไรมึงขายมันหมดเลยเพราะมันสภาพมันดูแล้วมันมีเงินแต่มันโง่ขายหมดเลย ดูมันนอกเรื่อง กลับกันสิ ผู้ชายมันก็จะทำอย่างนี้ มันพูดอะไรมึงเชื่อ มันพูดอะไรมึงเชื่อ มันก็จะทำอย่างนี้กับมึงต่อไปเรื่อยๆ มันนัดมึงไว้สามชาติสามปีสามภพสามชาติที่แล้วว่าจะพามึงไปกินข้าววันศุกร์นี้ วันศุกร์มาถึง โอ้ยฉันไปไม่ได้อ่ะเธอ เป็นหมาของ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 เพื่อนเพื่อนของเพื่อนของเพื่อนข้างบ้านอีกทีนึงมันคลอดลูกฉันต้องไปอ่ะ มันสำคัญมากแต่ที่นัดกับมึงไว้สามชาติสามภพจะไปกินข้าวไปไม่ได้ แต่หมาของหมาของเพื่อนของเพื่อนของเพื่อนอีกทีนึงมันเกิดลูกกูต้องไปดูมัน แล้วมึงก็ไม่เป็นไรไปก่อนเลย กินข้าวกันวันหลังได้ อ่ะมึงเจอผู้ชายแชทกับผู้หญิง แล้วผู้ชายบอกว่ามันเป็นเพื่อนสมัยเรียนมหาลัยไอเนี่ยมันออกทอมบอยคุยกันอย่างนั้นแหละสภาพอย่างนั้นแหละอ๋อแค่จุ๊บแก้มกันแค่ขำๆเป็นเพื่อนกันมานาน ก็มันไปโตที่เมืองนอก มันเป็นวัฒนธรรมของเมืองนอก เป็นไงมึงก็เชื่อ ผู้ชายบอกว่าอ๋อมันเป็นวัฒนธรรมของฝรั่งมันเป็นวัฒนธรรมอย่างงู้นอย่างนี้มึงก็เชื่อ ดูดดื่มมึงไม่รอให้มึงเห็นมันดูดกล้วยกันก่อนล่ะ แล้วมันก็บอกว่าอ๋อแค่ทดสอบว่าขนาดฉันใหญ่ฉันเล็กเงี้ยมึงก็เชื่อเชื่อหมด ผู้ชายพูดอะไรมึงเชื่อหมดบลาบลาบลาเชื่อหมด ก็เหมือนกับที่ฉันยกตัวอย่างฉันเดินออกมาแล้วเจอผู้ชายโง่ๆคนหนึ่งจะซื้อของฉัน มันเป็นอย่างนี้ผู้ชายมันสังเกต มึงอย่าเป็นคนใส่ซื่อเกินไป หรือภาษาฉันอย่าโง่ มึงอย่างโง่ มึงต้องฉลาดสาว ถ้ามึงอยากมีอนาคตที่ดี มึงต้องฉลาด ฉันบอกเลย ไอ้พวกที่มาคอมเมนต์ โอ้ยผู้หญิงไทยไม่ดี หลอกเงินเขานู่นนี่นั่น แล้วมีคนถามฉันไม่โกรธเหรอ โกรธอะไร มันมองว่าฉันบ้า ฉันเองก็มองว่ามันโง่ อีขั้วกันเลย มันว่าฉันเพี้ยน ฉันก็ว่ามันไม่สบาย เพราะฉะนั้น มุมมองคนเราความคิดไม่ตรงกัน แต่ไม่มีคนใดคนหนึ่งผิด เขาก็ไม่ผิด ฉันก็ไม่ผิด ฉันไม่เคยคิดว่าตัวเองผิด เขาเองเขาก็ไม่ได้คิดว่าเขาผิด เพราะฉะนั้นในวันที่แกไม่สามารถเปลี่ยนแปลงในความคิดใครได้ แกต้องยืนหยัดในความคิดของตัวเอง ฉันอาจจะเพี้ยนในหลายสายตาหลายๆคนก็ได้ ถูกไหม เพราะฉะนั้นฉันเองก็มองว่าเขาบ้า เพราะฉะนั้นอีกัวไม่ต้องมาเดือดร้อนแทนฉัน ฉันโอเคมาก ฉันไม่ค่อยสบายเท่าไหร่ ฉันรู้ตัว ต่อไปข้อสามแล้วใช่ไหมหนึ่งสองสามข้อสี่ self esteem self esteem คือรู้จักคุณค่าในตัวเอง แกมีคุณค่าในตัวเองแค่ไหน ผู้ชายเขาสังเกตมาก แกมี confidence มีความมั่นใจ เพราะว่าผู้หญิงที่มีความมั่นใจ เขาจะรู้ว่าเขา deserve มากเขารู้ว่าคุณค่าของเขาอยู่ตรงไหน เขารู้ว่าเขาควรได้รับอะไร เขารู้ว่าเขาควรได้ได้ผู้ชายที่ดีกว่านี้ แต่ผู้หญิงที่ไม่รู้คุณค่าตัวเองที่ไม่มี confidence ที่แบบโอ๊ยความรักฉันมองหาได้คนที่รักฉันก็พอ อันเนี้ยจะ low self esteem ผู้ชายต้องการได้รับโดยที่ไม่ต้องให้ แกเชื่อฉันผู้ชาย เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ต้องการได้รับโดยที่ไม่ต้องให้ แต่ผู้ชายดีๆ เขาก็จะให้เขาต้องการให้ชีวิตแกดีขึ้น ฉันพูดไปจากคลิปที่แล้ว ว่าความรักก็เหมือนธุรกิจ ถ้าใครเข้ามาแล้วไม่ทำให้กำไรชีวิตแกเพิ่มขึ้น แกขาดทุน แกอยู่ทำไม แกเอาไปทำไม ถ้าเอามาแล้วขาดทุน นะ เพราะฉะนั้น ผู้หญิงที่ขาดความมั่นใจเขาจะรู้เขา deserve เขารู้ว่าเขาไม่ เขาไม่ควรจะได้ผู้ชายดีๆ เขาไม่ควรจะได้ผู้ชายรวยๆ เหมือนในคอมเมนต์ที่แล้วฉันบอกว่า สี่สิบห้าสิบ แกหาผู้ชายรวยได้สบาย แล้วนี่คือเรื่องจริง แล้วนี่คือเรื่องจริงเลย แล้วเสร็จเขาก็จะมีคอมเมนต์ว่าเออทำไมก็หางานเนี่ย พอไหลผู้นี้ไม่รู้คุณค่าในตัวเอง พอเขาไม่รู้คุณค่าในตัวเอง เขารู้ว่าเขาอะหาผู้ชายได้แค่ไหน เขาหาได้แค่ผู้ชายที่ต้องไปนั่งทำงานช่วยกันเลี้ยง ต้องไปหาเอ่อต้องไปเลี้ยงดูผู้ชาย หรือเขาต้องแบบ โอ๊ยแม่ฉันสอนมาว่าฉันต้องทำงาน ฉันไม่เคยบอกว่าถ้าได้ผัวรวยแล้วให้หยุดทำงาน แกเข้าใจไหม เพราะฉะนั้นข้อสี่เน้นมากๆ แกต้องรู้คุณค่าตัวเอง แกต้องรักตัวเองเป็น พอวันไหนที่แกรักตัวเอง แกจะรู้ว่าอะไรที่คู่ควรกับแก แกจงเอาเฉพาะสิ่งที่คู่ควรกับแก ที่มันคุ้มค่ากับเวลาแก เวลาแก เวลาชีวิตแกมันไม่ถอยหลัง มันเดินไปข้างหน้าทุกวันเสาร์ มันต้องเอาสิ่งที่คุ้มค่าที่สุดในชีวิตเข้ามา ฉันบอกแกเลย ข้อที่ห้าก็คือเป้าหมาย เวลาแกไปเดท แกมีเป้าหมายให้ชีวิตหรือเปล่า แกมีเป้าหมายในการเดทครั้งนี้หรือเปล่า หรือเดทอะไรไปก็ได้ หรือ หรือ หรือแกมีเป้าหมายในการเดทหรือเปล่า หรือแกเดทอะไรไปก็ได้ เหมือนแกแบบ โอ๊ยบางคนอยู่ไทยคุยกับฝรั่งคุยเป็นปีทั้งชาติ ฝรั่งก็ยังไม่มาหาสักที มึงคุยเพื่ออะไร เสียเวลาชีวิต หรือคุยหรือใครที่อยู่ต่างประเทศอยู่กับฝรั่งคุยกันมาเจ็ดปีแปดปีก็ยังไม่แต่งงานสักที บางคนแบบคบผู้ชายมาเจ็ดปี แล้วก็บอกว่าฉันควรจะคุยเรื่องแต่งงานกับเขาได้เลย มึงรออะไรมาตั้งเจ็ดปีพวกมึงคุยเรื่องแต่งงาน มึงรออะไรมา มึงกำลังรออะไรอยู่ แกรู้ไหมผู้ชายอ่ะ ถ้ามันเป็นคนที่แบบไม่ได้จริงจังและมีเป้าหมายกับแก ถ้าแกพูดเรื่องนี้ มันก็จะแบบหงุดหงิด จะโมโห จะชวนทะเลาะ แต่ถ้าผู้ชายดีๆคนนึงถ้าแกคุยเรื่องนี้เขาจะชอบ เพราะเขารู้ว่าแกต้องการที่จะอยู่กับเขา เพราะฉะนั้นการที่แกคุยตั้งแต่ตอนแรกๆเลย มันเป็นยังไง มันตัดเวลาชีวิตแก ตัดคนที่ไม่ใช่ออกไป ไม่ใช่มึงเดทรอไปแปดปีแล้วยังไม่กล้าบอกผู้ชายเลยว่ามึงอยากแต่งงาน มึงเข้าใจไหม ฉันมีคนคู่กรณีที่ฉันรู้จัก แต่งงานกับผู้ชายมาเป็นสิบปี ตัวเองอยากมีลูกมาก อยากมีลูกมาก พ่อแม่อยากให้มีลูกมาก ที่เมืองไทย ปู่ย่าตายายอยากได้หลานลูกครึ่งมาก ไม่กล้าบอกผัว จริงๆ ประโยคที่มึงอยากมีลูก มึงควรจะคุยกันตั้งแต่มึงเดทยังไม่ตกลงเป็นแฟนด้วยซ้ำว่าโอเคอนาคตฉันเนี่ยฉันแต่งงานฉันต้องการมีลูกให้พ่อแม่ หรือให้ตัวฉันเองฉันอยากมีลูกไว้สักคนหนึ่งไม่ใช่มึงแต่งงานมาสิบปี แล้วมึงมาบอกว่าอยากมีลูกแต่ไม่กล้าคุยกับผัว มึงแต่งงานรอมาสิบปียังไม่กล้าบอกผัวอยากมีลูก มึงต้องมีเป้าหมายสาว เพื่อที่จะให้รู้ไปเลยว่าคนนี้มันไม่ใช่สำหรับชีวิตมึง มันเป็นปัญหาใหญ่กับชีวิตมึง อะไรที่มันเป็นปัญหามึงหาคนที่ใช่ คนที่มันคู่ควร คนที่มันใช่ที่มึงต้องการจริงๆ มีมาตรฐานให้กับชีวิตตัวเอง ไม่ใช่อะไรก็ได้ อะไรก็ยอม ความดีของมึงมันไม่ได้ซื้อใจใครบอกไว้เลย ความดีของมึงให้ทำให้มึงนั่งทุกข์ใจเองที่บ้าน มันไม่คุ้มค่าหรอก ชีวิตคนเรามันสั้น มึงเกิดมาแล้วมึงได้เป็นคนแล้วชาติหน้ามึงเป็นหมาเป็นแมวมึงยังไม่รู้เลย หรือมึงจะไปเป็นนางฟ้านางเทวดาเรื่องของมึง แต่ชาตินี้มึงใช้ให้คุ้ม เกิดครั้งเดียวตายครั้งเดียวใช้ให้คุ้ม จะเป็นอะไรช่างแม่งมันใช้ไปให้คุ้ม บอกได้แค่นี้ แล้วการที่มึงแต่งงานเดทแบบไม่มีเป้าหมายอ่ะ แกเอางี้ในสมมุติว่าฉันสั่งออเดอร์อาหาร หรือฉันช้อปปิ้งอ่ะฉันช้อปปิ้งเสื้อผ้าใช่ไหมช้อปปิ้งเสื้อผ้าฉันซื้อกระโปรงมาหนึ่งตัวต่างหูหนึ่งคู่อ่ารองเท้าหนึ่งคู่ แล้วฉันก็รู้ว่าบัตรเครดิตฉันมันต้องตัดเงินออกไปเลยใช่ไหมมันต้องตัดเงินออกไป ชุดมาถึงที่บ้านใส่ละอ่ะใส่ละเสื้อตัวนี้ใส่ละอ่ะสวยละเอ้ยบัตรเครดิตไม่ตัดเว้ยระบบไม่ตัดเงินอ่ะลองใหม่ลองใหม่สั่งเสื้ออีกตัวหนึ่งแบบอื่นสั่งรองเท้าอีกคู่ต่างหูอีกคู่ มันควรจะเป็นสี่ร้อยอ่ะชุดมาที่บ้านเอ้าระบบไม่ตัด ระบบไม่ตัดเป็นไง ไม่ใช่ความผิดฉันนี่ ก็ฉันสั่งฉันให้บัตรเครดิต มันควรจะตัด มันไม่ตัดเป็นไง ฉันก็สั่งต่อเรื่อยๆเป็นร้อยเป็นครั้งเป็นสิบครั้ง สั่งต่อเรื่อยๆ มันไม่ตัดไม่ใช่ความผิดฉันนี่ ฉันสั่งเป็นครั้งที่สิบแล้วฉันมันก็ยังไม่ตัด ฉันก็สั่ง สั่งจนมันตัดแล้วมันบอกว่าเราต้องบล็อก you แล้วนะ เพราะ you ไม่เคยจ่ายเงิน เอ้า ก็กูให้บัตรเครดิตอะแต่มึงไม่เอาอะเป็นไง ก็เหมือนกันผู้หญิงอะถ้ามึงให้มันฟรีๆ ให้ไปเรื่อยๆ ให้ไปเรื่อยๆอะในเมื่อมึงไม่ได้ต้องการอะไรอะผู้ชายมันก็ไม่ต้องจ่ายอะแกเข้าใจไหม ก็เหมือนที่ฉันสั่งเสื้อผ้าจากร้านเนี่ยเหมือนร้านมันไม่คิดเงินเองอะมันไม่ใช่ความผิดฉัน มันเป็นหน้าที่ฉันไหมที่ต้องไปบอกที่ร้านว่าเออเนี่ยกูสั่งมาสิบรอบแล้วนะ ไม่เคยตัดเงินฉันเลย เอาเงินฉันไปหน่อย แกเดทกับผู้ชายก็เหมือนกัน ถ้าแกไม่เคยเรียกร้อง ไม่เคยขออะไรเลย ไม่เคยมีเป้าหมาย มันหน้าที่ผู้ชายไหมที่จะมาบอกแกว่าเออ แกควรจะเรียกร้องบ้างนะ แกควรจะมีเป้าหมายในชีวิตบ้างนะ แกควรจะเดทแบบมีเป้าหมายนะ แกควรจะขออะไรจากชีวิตกูบ้างนะ มันไม่ใช่หน้าที่ผู้ชาย มันหน้าที่ตัวแกเองที่ต้องรู้คุณค่าตัวเอง ต้องรักตัวเอง ต้องมีเป้าหมาย เวลาแกไปเดทแกต้องมีเป้าหมายไปในหัวว่าโอเค ฉันเป็นผู้หญิงไทยนะ ฉันอยากไปเมืองนอก แล้วมึงก็ไปเดทผู้ชายที่แบบกำลังเกษียณจะมาอยู่เมืองไทย อันนี้ไม่เข้าใจ มึงย้อนแย้งในตัวเองหรือมึงไม่สบาย มึงไม่สบายหรือมึงย้อนแย้งในตัวเอง บางคนแบบโอ้ยอยากได้ผู้ชายแต่งงานเพื่อจะไปอยู่เมืองนอก จะไปทำงาน จะไปเก็บเงิน แล้วมึงก็หาฝรั่งที่กำลังเกษียณจะไปอยู่เมืองไทย แล้วก็มาอยู่บ้านมึง แล้วก็ช่วยมึงจ่ายค่าน้ำค่าไฟ แล้วก็ไม่ช่วยอะไรมึงเลย ทั้งที่ฝรั่งพวกนี้อยู่เมืองตัวเองไม่รอดแล้วไง ไม่มีเงินค่าบ้านเช่าไม่มีอะไร ก็คือไปเกาะเมืองเมืองไทยแล้วให้ค่าน้ำค่าไฟมึงเดือนใส่ห้าพันนิดหน่อยไง แล้วมึงก็เอา มึงก็โอเค คือแบบ อืม รักตัวเองก่อนสาว มีเป้าหมายให้ตัวเองก่อนสาวนะ ไม่ใช่อะไรเข้ามาได้หมด อะไรเข้ามาได้ เหมือนมึงเปิดประตูบ้านอะ มึงเปิดประตูบ้านอะ สิงโตเดินเข้าบ้านอะ แล้วมึงไม่ใช่สิงโตเลี้ยง สิงโตมาจากป่าแดกหัวมึงนะ กูบอกก่อนนะ มันแดกหัวมึงนะ มึงไม่เหลือเลยนะ มึงเปิดเข้ามาหมด อะไรเข้ามา มึงรับหมด มันแดกหัวมึงนะ เพราะฉะนั้นสาวต่อไปนี้ เธอต้องควบคุมอารมณ์ตัวเองให้ได้ เธอต้องมีเป้าหมายในชีวิต เธอไปเดทผู้ชายแบบมีเป้าหมาย เธอรู้คุณค่าในตัวเอง เธอรักตัวเอง เธอต้องเป็นคนใหม่ได้แล้ว ไอ้ความดี ไอ้เป็นคนดีที่เราโดนสะสมฝังหัวกันมาตั้งแต่เกิดอ่ะ เราเป็นคนดีได้ ฉันไม่ได้บอกให้แกไปเป็นคนเลวไปฆ่าคนไม่ใช่ ความดีความใส่ซื่อของแกเก็บไว้ใช้กับคนดีๆ กับหลังจากที่แกเจอคนดีแล้ว แกต้องกล้ามีปากเสียง ต้องกล้า stand up เพื่อตัวเอง ต้องกล้าที่จะรู้ว่าตัวเองต้องการอะไรได้แล้ว นะ นี่คือเรื่องจริงเลย แล้วก็เจอกันคลิปใหม่สาวๆ แล้วก็ฉันมี Ig เดี๋ยว Ig ฉันจะเริ่มทำคอนเทนต์แบบนี้เหมือนกัน แต่เวอร์ชันที่สั้นขึ้น เดี๋ยวขอเวลาหน่อย แต่อาทิตย์นี้ลงคลิปเพิ่มแน่นอน ติดตาม Ig มาพูดคุยกันได้ หรือใครอยากให้ช่วยเขียนไฟไฟอยากปรึกษาปัญหาความรักส่งข้อความเข้ามาได้ทุกคน แต่ว่าขอเวลาในการตอบนิดนึงอ่ะ จะไม่ได้แบบส่งปุ๊บตอบปั๊บ เพราะฉันมีหลายเรื่องหลายช่องทางชีวิตมากเลยตอนตอนนี้ โอเค ขอบคุณที่เป็นเพื่อนกันและฟังจนจบนะคะ รักเหมือนเดิม เจอกันใหม่คลิปหน้า ยังไม่รู้เลยคุยเรื่องอะไร อืม